สวัสดีครับ คลิปนี้สิพาพี่น้องไปจุดธูปอ่ารัฐบาลไทยกับทวดไข่ ไอ้ไข่ครับอยู่วัดป่าเจริญธรรมอยู่ทางพระยืนเอ่อช่วงรอยต่อพระยืนแหละกับมัญจาคีรีของจังหวัดขอนแก่นครับ จุดธูปขอเพิ่นอยู่นี่เพิ่นเพิ่นแม่นฮานอยลาวพัฒนา แล้วก็รัฐบาลไทยเอ้า แม่นทุกแนวทาง ครับผมไปจุดธูปนี่เขาเจ้าก็มาอันจุดประทัดแก้บน จุดประทัดแก้บนเพิ่นเอาเลขหางประทัดกับไปรุ่นฮานอย เข้าเซยไหมฮะในมื้อนั้นครับก็เลยจุดธูปไว้นะครับก็เลขธูปตัวนี้ครับรัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อหกหนึ่งสองเอาเป็นเพียงแค่แนวทางเด้อครับเด้อซื้อขึ้นซื้อลงจับคู่บังคับ หรือผู้ใดมักเลขตัวนี้ ไปใส่ฮานอย หรือลาวพัฒนาก็ได้เด้อเอาเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับรัฐบาลไทยงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเด้อ